ครับ
มันไงอันนั้นเพิ่นฝากดอกกุหลาบมาให้มันไงอันไหนดอกบอกว่าบ่ฮู้ซื่อ เพิ่นบอกว่าให้หลาคุกเข่าผม
ใส่ผู้ใดฝากดอกไม้มาให้เนี่ย ฮะ
จักมันยังอีหยังดอก บอกหลาบ่ฮู้ซื่อ
ปาทิโธ ที่มาฝากดอกไม้ให้ผัวกูจังไหนนี่ นี่ผู้ใดล่ะ
กูหลบก่อน
บ่รู้
นี่
ยก
โอ้ ขอทั้งทางเนี่ย
กินครับ ใส่ไปเลยครับ
โอ้
เฮ้ย แม่งอะ
ครับ เลือดหั่นไว้เรียบร้อยครับ
โอ้ โอ้ เฮ้ย
ต้มมาเรียบร้อยแล้วครับ
แม่งอะ
กวดน้ำปลา
ไม่เลี้ยวกิน
น้ำเลี้ยงมาน่ะ ขอเงินน่ะไปซื้อเหล้าทุกมื้อ
เป็นยาเป็นกระษัยตัว
เป็นกระษัยอีหยังเนาะ กินเป็นขวดขวด กระสิกระษัยโพด กระษัยทุกมื้อทุกมื้อแหม
ต้องเป็นยาทุกมื้อเนาะ ยาแก้ปวดหลังมันน่ะ
บ้านเมืองไหนเขาเอิ้นว่ากินเหล้าเป็นยาแก้ปวดหลัง
แล้วดองยาเนาะ มันแม่นกินเหล้าซื่อๆ แก้ปวดหลังปวดขา ปวดกระษัยเส้น
คุณน่ะ เพิ่นมัดผมมัดผมให้กันเด้ เพิ่นฮักกันแต่ยามนี่ล่ะ เวลาตอนเมาเหล้ามาน่ะ รบกัน พอกินเหล้าปุ๊บก็องค์บากเข้าสิงหันตัวประเทศนี่
เข้าสิงดัก
แม่ พ่อแม่ตดเหม็นน่ะ บ่มีไผไล่แม่ แต่ว่าพ่อน่ะ กินเหล้า แล้วแม่ก็บอกว่า โอ๊ย เหม็น แล้วก็ให้พ่อไปนอนข้างนอก
มันไหล
ตดเหม็น มันเหม็นกว่าเหล้าอีกเด้ ยายยังได้ปะ
อมอ่ะ มียาหรือยาอื่น
โอ้ แม่ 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 หลอกหมุนแม่
บ่แม่นได้ปลาติ มึงไปเบิ่งดู
เดี๋ยว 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 แม่ได้ปลาจริงแม่
ปลาอีหยังเหรอ ฮะ
บ่รู้ บ่รู้คือกัน
หย่อนเด้อ หย่อนมันหลุดเด้อ ปลาบ่เนี่ย
ทุกคน ทุกคนสงสัยมื้อนี้บอกปลาได้ปลาครับมื้อนี้ อุ้ย ปลาค่อแม่ ปลาค่อ
เฮ้ย ใส่ ใส่ ใส่
สองตัวบ่เนี่ย
แม่ พ่อไปไส
ฮะ
แม่ พ่อไปไส
พ่อกลับแล้ว
เอ้า กลับอีหยังคือบ่บอกหลานจักคำ
จักแล้ว
ฮะ แม่ตั๋วหลานหรือเปล่านี่
บ่ได้ตั๋ว พ่อกลับแล้ว
ยาบักแตงโมดิบนี่ โอ้ย อยากกิน แม่มันไปเถอะ โอ้ย นี่ก็ดิบคือกันตัวนี่ โอ้ย เขาอยากแล้ว ฮะ
ยายก็ยังว่ามันเป็นแตงโมสุก
แม่
รอบนั้นก็คือกัน
แตงโมดิบ
ลาบอกว่ามันเป็นแตงโมน้ำผึ้ง
พี่ โอ้ย บ่รู้เนาะ มันดิบ บ่ดิบก็ดึกถิ่มมันตัว ระวังอันนี้ โอ้ ก็สิใครแน่มันกินได้อยู่หรอวะอันนี้
อีตาอย่ามาเล่นบ่ซอยเฮ็ดกะอยู่ซื่อๆ ห่วย ลาเฮ็ดเปล่าเองเด้อนี่ ลาบอกอีตาเฮ็ดให้เป็นปีละบ่เฮ็ดให้จักเทื่อ
เฮ้ย ว่าสองห้อง สองห้องประเทศใด
สองห้องใดก็สองห้องประเทศนี้ล่ะ
ไอ้น้ำตาบ่เคยฮู้
อีพ่อมายามใดก็ซื้อแต่ซอยจุ๊ให้อีตากินเนาะ มีฮอดเหล้าขงเหล้าขาว
เอ้า อีตาเขามักเนาะ ซื้อมาให้ตั๊ว
อีตาห้ามกินนะเหล้าน่ะ
เอ้า ตาว่าสิกินด้วย